สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องแป๊บอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้น้องแป๊บจะพามาชมขบวนรถเก๋งหน้าร้านของเราว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง บอกได้เลยเครื่อง สองพัน เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย หรือจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เป็นรถเก๋งอีโคคาร์เราก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ ตามน้องแป๊บมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ๆ ไม่ควรพลาดกับ Toyota Camry เครื่อง สองจุดศูนย์ จี ดี โฟร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีเทา ราคาอยู่เพียง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใจ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด โฉมหน้าสวยงาม โฉมหน้าใหม่ เป็นสีเทาและสีขาวเป็นสียอดนิยม ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าคนใดที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กนะคะ เป็น Toyota Vios เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เราก็มีมาให้ มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าผ่อนสบายๆเพียงหลักพัน อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น มีทั้งสีบรอนซ์เงิน สีดำ และสีขาว Toyota Yaris เอ ที เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง หรือว่าเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เป็นรถเก๋งเล็ก อีโคคาร์ โฉมหน้าใหม่ เรียกได้ว่ามีทั้งสีขาว สีบอลนะคะ
ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
รถเก๋งเล็ก อีโคคาร์ น้องแป๊บก็ยังมี Suzuki Ciaz เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า จี แอล คันนี้ปี สองพันสิบแปด เป็นสีดำ
ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
นิสสันอเมร่า เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี รุ่น Sportech ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมสีขาวมุกสวยงาม
ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
Fantastic.
สำหรับลูกค้าคนใดที่เป็นขวัญใจมิตซูบิชินะคะ เราก็มีมาให้เป็นเครื่องพันสองมีทั้งมิราห้าประตู หรืออยากได้เป็นสไตล์เก๋งแอคทราเราก็มีทั้งสีเทาดำและสีขาว
ราคาเริ่มต้น สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท
สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากจะได้รถเก๋งนะคะ จากน้องแป๊บเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบนะคะ อยากจะได้เครื่อง สองพัน เครื่อง พันหกร้อย เครื่อง พันห้าร้อย หรือจะเป็นรถเก๋งเล็กอีโคค่ะ มาที่น้องแป๊บที่เดียวจบสนใจรถนะคะ ที่น้องแป๊บพามารีวิวหรือพามาชมวันนี้ โทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 น้องแป๊บอยู่ที่สี่แยกตะปาน อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านเสรีไทยรถสวย